นะจ๊ะพี่น้องมะระก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วจ้ะเป็นไก่ก็สิมีหลายรุ่นขนาดเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าไก่ย่านมันบ่งอกเนาะพี่น้องเนาะแต่มันก็งอกทุกรุ่นเลยจ้ะพี่น้อง งอกได้หลายนึงจ้ะ
พอได้
ใบจริง2ใบเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ไก่ก็สิเอาน้ำหมักมูลสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาบำรุงส่วนของไก่สิบ่ใส่สารเคมีเด้อจ้ะพี่น้องเนาะไก่สิเน้น ปลอดสารเนาะจ้ะ โคเชตลูกสีเหลืองเด้อจ้ะพี่น้องสิมีสี สิมีสั้นแล้วก็ยาวจ้ะพี่น้องก็ ปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้กับบ่พอไก่กับพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ไก่กับพาพี่น้องมาอยู่ในครัวจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่พี่น้องมาเพาะไอ้ มะระขี้นกกับมะระจีนนะจ้าพี่น้องมีหลายมะระเลยจ้าพี่น้องอันนี้แม่เราเก็บมาจากเมืองไทยจ้าพี่น้องละไอ้เรากะสิมี บักอื้อจ้ะพี่น้องไก่สิแช่น้ำไว้คืนหนึ่งก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะไก่กะสิ มาตัดมะระมีจักเม็ดนะมีตั้ง10เม็ดพุ่นล่ะพี่น้อง ปีนี้ไก่สิลองปลูก เบิ่งว่ามันสิเป็นจังไหนเนาะพี่น้องเนาะนี่ไก่ปลูกทุกปีแหละพี่น้องแต่ทุกปีน่ะไก่บ่มีเวลาหลายแต่ปีนี้ไก่มีเวลาหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็สิเอามะระ แช่น้ำจ้ะพี่น้องก่อนที่ไก่สิเอาแช่น้ำพี่น้องไก่สิตัดขวนมะระก่อนนะจ๊ะพี่น้องแล้วไก่ก็สิเอาแช่น้ำไว้จ้า นี่จ้า เห็นบ่เนาะ นี่อันที่เป็นต้นนอเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ตัดพอให้มันเป็นหูน่ะพี่น้อง ตัดพอให้มันเป็นหูให้มันแหว่ง มันสิให้มันงอกดีจ้ะพี่น้อง ตัดไก่สิตัดทุกเม็ดเลยจ้า ไก่สิเพาะหลายนึงเลยจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นมะระขี้นกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็สิตัดเนี่ยจ้ะที่มันมีขวนแบบเนี้ย ไก่ก็สิตัดทุกเม็ดเลยจ้ะพี่น้อง ตัดเฮ็ดหยังว่าติพี่น้องเพื่อเร่งการงอกของเขาได้จ้ะพี่น้อง ได้แล้วอันนี้เป็นมะระขี้นกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้มะระจีน มะระขี้นกแม่เราเก็บมาให้ไหมจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นพื้นบ้านเฮาเลยจ้ะเดี๋ยวไก่ก็สิเอาใส่กันเลย ใส่กันคือกันพื้นบ้านที่หน่วยน้อยๆแหม ได้หลายนึงจ้ะเดี๋ยวไก่ก็สิเอาใส่กันเลย จัก20เม็ดเนาะปลูกหลายๆเลยได้งอกก็งอกอันใดบ่งอกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นมะระจีนนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็มาจากบ้านเฮาคือกันล่ะจ้า เพิ่นก็ นี่สิเป็นเม็ดแบบนี้เขาสิเคลือบมาให้เรียบร้อยแล้วจ้า อัน นี่ของแม่กับของอันที่เพิ่นซื้อมามะระขี้นกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ตัดคือกันจ้ะพี่น้อง ตัดก็สิเอาเพาะจากประมาณ2 4 6 8 10 11เม็ด เฮ้ยเพิ่นแถมมาให้พร้อมพี่น้อง อันนี้เป็นบักอื้อถุงทองว่าซั่นพี่น้อง ถุงทองไก่สิลองปลูกเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นปีแรกของไก่คือกันจ้าไก่สิมี โอ้ยมะระขี้นกก็มีอีกบ่เอามันหลายโพดเนาะพี่น้องเนาะ ไก่สิมี ทั้งของไทยอันนี้ไก่ปลูกทุกปีได้จ้ะพี่น้อง ได้กินด้วยแซ่บแซ่บพี่น้องจ้าเดี๋ยวปีนี้ล่ะไก่สิปลูกอีก ของไทยแล้วก็ของฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ไก่สิแช่เอาน้ำ ไก่สิแช่น้ำเลยจ้าแช่น้ำร้อนแช่น้ำอุ่น มีจักเม็ด2 4 6 8 10แถมยังเหลือ2 4 6 8 10อุ้ย10 11เม็ดเนี่ยพี่น้อง สิเป็นอันนี้ นี่งอกเบิดได้อจ้ะพี่น้องเนี่ย อย่าง20เม็ดก็พอแล้ว มันหลายเกินไป นี่จ้ะพี่น้องได้แบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไก่กระเสียวน้ำอุ่นเลยจ้าไก่เตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนดีกว่ามันหลายโพด นี่ไก่ก็เอาน้ำอุ่น เติมลงไป พอได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะพี่น้องเอาน้ำใส่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเฮากะไก่กะสิเอาแช่ไว้คืนนึงแล้วจ้ะพี่น้องเนาะบัดพอมื้ออื่นเช้ามาเดี๋ยวไก่กะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอีกขั้นตอนนึงจ้า
น้อง มะระ กับไอ้ เม็ด อื้อของเฮาเด้อจ้ะพี่น้องกะแช่น้ำได้คืนนึงแล้วเด้อจ้ะพี่น้องก็สิเอาทุกอย่าง มาห่อใส่กระดาษทิชชู่ มาห่อใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็สิเอามาใส่ถุงพลาสติกจ้ะพี่น้องแล้วก็ค่อยสิเอาไปใส่กล่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหรือพี่น้องสิเอา ห่อใส่กระดาษทิชชู่แล้วเอาไปใส่กล่องเลยก็ได้จ้ะพี่น้องมะระที่เฮาแช่น้ำไว้เนาะจ้ะพี่น้อง เอาลงไปเลยยายเลยจ้ะ อันนี้คือวิธีการบ่มเม็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดวิธีแบบนี้เพื่อหยังว่าติมันสิได้มีการมันสิได้งอกดีแล้วเฮาสิได้รู้ความจ้าว่าไอ้ เม็ดพันธุ์ที่เฮา ปลูกลงไปนั่นสิบ่ต้องไปเสียเวลาเฮาว่าเฮาสิมาลุ้นว่ามันสิงอกบ่หยังบ่ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ แล้ว เมล็ดผักเฮา งอกแน่นอนจ้ะพี่น้องคันมันบ่งอกนั่นก็คือเมล็ดของพันธุ์ของเฮานั่นไอ้สิหมดอายุ แล้วทีนี้คันสมมุติว่าเฮาเอาไปลงดินเลย มันสิเฮ็ดให้แบบว่าเฮาสิบ่รู้แหมจ้ะว่าเฮาสิรดน้ำน้อยหรือรดน้ำหลายคันเฮาเฮ็ดแบบนี้มันงอกแล้วเฮาก็ค่อยเอาไปลงเดี๋ยวไก่ก็สิพาเฮ็ดเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆจ้า ก็สิพรมน้ำจักหน่อย ขอให้มันเปียกๆเด้อจ้าพี่น้อง ก็บ่ต้องพรมถึงกับพรมหลายจ้า เฮาเฮ็ดแบบนี้ได้น่ะไอ้ มันสิได้ผล 100% เลยจ้าเพราะว่าเฮาสิได้รู้ว่า ไอ้เม็ดของเฮาที่เฮาได้ซื้อมาแล้วมันสิงอกบ่อิหยังบ่ แล้วก็ใส่ถุงซิปแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องมันสิมีถุงซิปจ้า ใหญ่ๆจักหน่อย มีมะระจีนก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้เฮ็ดแบบเอาใส่ถุงพลาสติกนี่มันก็ดีได้จ้ะพี่น้องมันสิให้เฮ็ดให้ ความร้อนเฮ็ดให้ มะระของเฮางอกดีจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ เป็นกองๆไปเนาะพี่น้องเนาะพอดีไก่ว่ามะระขี้นกกับมะระจีนน่ะมันอันเป็นพันธุ์เดียวกันซั่นเด้ไก่ก็เลยเอาใส่นำกันแล้วไก่ก็สิเขียนไว้ว่าเป็นมะระ จีน3 มื้อก็งอกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ไก่ก็สิเฮ็ดไปแบบนี้เลยจ้ะถึงบักอื้อบักหยัง จ้ะพี่น้องไก่ก็สิเอาใส่กล่องไว้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝา หรือผู้ใดสิเอาใส่ถุงอีกก็ได้นะจ้ะพี่น้องไก่ก็สิเอาใส่ถุงดำจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวประมาณจาก3มื้อ4มื้อค่ะมันฮ้อนดีๆแล้วจ้าพี่น้องเอาไปไว้ใต้ฮีทแล้วจ้าพี่น้องคันผู้ใดอยู่ทางเมืองหนาวทางยุโรปเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็เฮ็ดแบบนี้ได้วิธีแล้วไก่ก็มีวิดีโอเฮ็ดไว้อยู่จ้าพี่น้องอันนี้ก็เป็นอันนั้นก็เฮ็ดไปโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็ย้านพี่น้องลืมแล้วก็ย้านตะของลืมแล้วจ้าพี่น้องไก่ก็เลย เอามาแบ่งปันพี่น้องอีกจ้าเดี๋ยวค่ะมันงอกแบบใดเดี๋ยวไก่จะพามาเบิ่งเด้อจ้า
น้อง มะระที่เราบ่มเม็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะก็ได้3มื้อแล้วจ้ะพี่น้องเรามาเปิดเบิ่งเลยจ้ะว่ามันสิงอกบ่งอกดีบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งอกเกือบทุกเม็ดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ แล้วไก่ก็สิเอาซุ้มที่งอกเนาะพี่น้องเนาะ อันที่บ่ทันได้งอกเราก็เอาไว้ให้มันงอกอีกก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ทุกอย่างก็สิเริ่มงอกไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันที่งอกไก่ก็สิเอาใส่กระป๋องก่อนอันที่ทันได้งอก อันที่ทันได้งอกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็เอาคลุมไว้อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าบางอันมันอาจสิ พันธุ์สิอาจสิต่างกันเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็สิเก็บอันสีชมพูนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิเริ่มงอกไปทุก อย่างแล้วโอ๊ย หิมะตกจ้ะพี่น้อง ตกมาอีกบ่นี่แหม อากาศก็ติดลบอีกเด้อจ้ะพี่น้องแต่เราก็สิเอาอันที่มันงอกแล้วจ้ะพี่น้องอันที่มันงอกแล้วไก่ก็สิเอามาใส่กระป๋อง อันเตรียมดินไว้แล้วจ้ะพี่น้องเตรียมดินใส่กระป๋องไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ล่ะ ก็สิเอามาใส่กระป๋องไว้เนาะพี่น้องเนาะ สิมี18เม็ดเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็สิเอาใส่เม็ดละหลุมจ้ะพี่น้อง ก็สิเจาะรูแบบนี้ แบบนี้แล้วไก่ก็สิเอาเม็ดที่มันงอกแล้วจ้ะพี่น้องแบบนี้แล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะก็สิใส่ลงไปในหลุม แบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะไก่ก็สิเอามือปิด กด บ่ต้องเอาลงลึกคักเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาน้ำมาหดจ้ะพี่น้อง ก็สิเอาเป็นสเปรย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นสเปรย์แล้วคันมันงอกแบบใด เดี๋ยวไก่สิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้า
พี่น้อง เม็ดผักที่เฮาลงไว้เนาะพี่น้องเนาะ อย่างมะระเนาะ ที่ไก่เน้นเนาะ เป็นมะระกะงอกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง กะงอกเกือบทุกเม็ดเลยจ้ะพี่น้อง แต่มันสิช้าจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไก่เอาไว้ในอุโมงค์แล้วมันสิหนาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็งอกจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ก็งอก ทุกอย่างก็เริ่มงอกแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพัมกินนี่หยังก็สิเป็นบักอึเนาะจ้ะพี่น้อง บักอึฝรั่ง บักอึไทยเฮาจ้ะพี่น้อง ก็งอกดีเลยจ้ะ นี่กำลังต้นแข็งแรงเลยจ้ะ ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อากาศก็ติดลบคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ก็เม็ดผักก็แข็งแรงแหมพี่น้อง สู้กับอากาศแฮ่งแข็งแรงคักจ้ะพี่น้อง ได้ออกกำลังกาย ได้ดูแลแต่ของแหมเนาะ มันก็สิงอกงามแบบนี้เลยจ้า ทุกอย่างก็เริ่มงอกแล้วจ้ะพี่น้อง แตงแล้วจ้ะพี่น้อง อันบักแตงก็เริ่มงอกเบิดแล้วจ้า นี่แตงก็เริ่มงอกแล้ว บีทรูทนะจ๊ะพี่น้อง ที่เป็นหัวสีม่วงนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไก่ก็เพาะไว้แล้ว แล้วไก่ก็สิเอาไปลงสวนอีกจ้ะพี่น้อง เอาเม็ดไปลงสวนอีกมื้อนี้ล่ะ ลงเม็ดไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บักแตง บักอึ แล้วก็อันนี้ก็ แล้วก็มะระนะจ๊ะพี่น้อง มะระก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วจ้ะ เป็นไก่ก็สิมีหลายรุ่นขนาดเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไก่ย้านมันบ่งอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันก็งอกทุกรุ่นเลยจ้ะพี่น้อง งอกได้หลายหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นบักอึคือเก่าจ้ะพี่น้อง บักอึฝรั่ง ไก่ก็สิปลูกหลายแน่ มันสิมีหลายสายพันธุ์จ้ะ จ้ะ อันนั้นบักอึถุงทองก็กำลังงอกจ้ะพี่น้อง ก็สิมืดจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง มันอยู่ใต้โต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบักแตงจ้ะพี่น้อง บักแตงกับบักแตงหลายสายพันธุ์คือกันจ้ะ บักแตงหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็นแตงท่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ทุกอย่างก็เริ่มที่สิรับยืดหาแสงแล้วจ้ะพี่น้อง แสงบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ แดดกับมีแน่บ่มีแน่ แต่ในอุโมงค์น่ะอุ่นคักพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแตงสั้น เป็นแตงล้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแตงที่ไก่เก็บเม็ดซุปีเนาะพี่น้องเนาะ ก็งอกแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสิใหญ่ บัดพอได้ใบจริงสองใบเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็สิเอาน้ำหมักมูลสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาบำรุงสวนของไก่ สิบ่ใส่สารเคมีเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่สิเน้นปลอดสารเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่สิเฮ็ดน้ำหมักเอง แล้วก็ปรุงดินเองจ้ะพี่น้อง ไก่ก็สิซื้อดินแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดปรุงดินเจ้าของเองจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ก็เฮ็ดปุ๋ยหมักของเจ้าของเองแบบจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็สิเป็นโคเชต โคเชตลูกสีเหลืองนะจ้ะพี่น้อง สิมีสีสัน สิมีเหลือง สิมีสั้นแล้วก็ยาวจ้ะพี่น้อง ปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นซุ้มมะเขือเทศเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ มะเขือเทศกำลังงาม พริกก็เอาใส่ในกระถางใหญ่แน่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นสลัด โอ้ย หลายอย่างจ้ะพี่น้อง <laughs> ปลูกผสมผสานอันอุโมงค์น้อยๆ นี่แหละจ้ะพี่น้อง หม่องใดที่มันวางได้ก็เอาวาง หม่องใดที่เอาวางไว้ก็เอาวางนะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นมะกรูดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ มะกรูดนี่แข็งแรงคักพี่น้อง หยังเนี่ย บ่ท่อกับดีใจที่ได้แยกต้นมะกรูดจ้ะพี่น้อง ต้นมะกรูดกำลังงามจ้ะพี่น้อง ทุกต้นสิมีความหมายเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ดูแลรักษาอย่างดีทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง เอาใจใส่ดีขนาด แล้วมันก็จะได้ออกมาดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิได้ออกมาดีจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้กำลังแตก ต้นใหญ่ก็กำลังแตกจ้ะพี่น้อง แตกกิ่งก้านสาขากำลังงามเลยจ้ะ นี่ ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บักแค ทุมแค คือหยังก็กำลังงาม พริกก็กำลังได้แดดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาเพาะเม็ดพันธุ์ วิธีบ่มเม็ดเนาะ บ่มเม็ดทางลัดพี่น้อง ให้มันได้งอกไว แล้วก็เฮาสิได้รู้พร้อมวิธีบ่มเม็ดเนี่ย มันสิได้ฮู้ว่าเม็ดน่ะสิงอกบ่เด้จ้ะพี่น้อง เป็นวิธีที่ปลอดภัยสำหรับเม็ดผักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอามาฝากพี่น้องจ้ะพี่น้อง เอามาแบ่งปันในเคล็ดลับดีๆ เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่ประสบการณ์จากที่เจ้าของเคยเฮ็ดมา แล้วก็เอามาแบ่งปันพี่น้องจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องคือเก่าแน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของไก่เนาะ ไก่ก็สิได้หาคลิป ไก่ก็สิได้หาคลิปดีๆ มาฝากพี่น้อง มีหยังดีๆ ไก่ก็สิเอามาฝากพี่น้องจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหยังดีๆ ไก่ก็สิเอามาฝากมาแบ่งปันกันเนาะ สิ่งดีๆ เฮาก็สิมาแบ่งปันกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า